มันขึ้นมาแล้วไปไหน หนีเลยดีกว่า
เขาเป็นผู้หญิงเขาจะเข้าเอง อ๋ออ๋อ
มัน
อือหืออื้อหือ
สวยงามไปไหนพี่แต้ม
โอ้โห เหมือนจับตัวตุ่นได้เลย
ฮะ
เหมือนตัวตุ่นเลยอ่ะ เอาเอาเอาขึ้นไม่ได้ โอ้โห ช่างแตกต่างช่างแตกต่าง ขาขี้ช้างอ่ะ
อะไรก็คือคุณชาย
โอ้โหพี่แต่